มาอีกแล้วครับกับพัดลม CPU ครับพัดลมคอมพิวเตอร์ครับ ในแบรนด์ของ Tsunami รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 1264W ครับ W ก็จะเป็นสีขาวไง แต่ว่ากล่องมันสีดำนะ เราไม่ต้องสนใจครับ ตัวนี้ใน Shopee Lazada นะครับ ขายกันถูกมากเลยครับ เดี๋ยวมันจะจัดโปรอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโปรเดี๋ยว2เดือน2ครับ หรือว่าโปรวันที่ 15 เนี่ย 15 เดี๋ยวก็ลดราคากันครับ คุณไปกดติดตามกันได้เลย ในร้านของทาง Tsunami ครับ ตัวนี้ราคามันจะอยู่ประมาณ 700 กว่าบาทนะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีโค้ดส่วนลดอะไรอีกเยอะแยะเลยก็ไปลองดูครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลม CPU คอมพิวเตอร์นะครับ จะรองรับทั้งหมดเลยพวกทั้ง AMD ทั้ง Intel ครับ เรามาดูสเปคกันก่อนนะครับ จริงๆมันมีหลายสีนะ เห็นไหมมันจะมีหลายสีเนี่ยข้างๆเนี่ยตรงกล่องเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ ว่าจะเป็นตัวสีขาวสีดำอ่ะ เห็นไหม นี่ครับสีดำ สีดำสี W นี่ W ก็จะเป็นสีขาวครับ แต่มันจะมีรุ่น 1264 กับ 1265 นะ ให้ดูครับ มันจะแตกต่างกันเรื่องดีไซน์ครับ นี่ส่วนสเปคของมันครับ มันจะบอกว่าเนี่ย design power 150 วัตต์ นี่ครับ Dimension ก็จะมีบอกอยู่ขนาดของมัน เดี๋ยวเราค่อยมาดูงานจริงครับ <coughs> น้ำหนักเบานะครับ 435 กรัมครับ ตัวนี้ไม่ใช่ระบบน้ำนะ ต้องบอกไว้ก่อน ระบบเป็นแบบระบบพัดลมครับ ข้อดีของพัดลมก็คือมันจะราคาถูกกว่าพวกน้ำอ่ะ แต่ว่ามันก็ยังเย็นสู้น้ำไม่ได้นะ แต่ถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์ทั่วไปอ่ะ คอมพิวเตอร์ทั่วไปที่อยากแค่สวยงามอ่ะ เราไม่ได้overclock มันหรือว่าเราใช้ไอ้พวก CPU แค่พวกตระกูล Gen 3 Gen 5 เนี่ยไม่ใช่ Gen ดิ ตระกูลพวกถ้าเป็นของ Intel พวก i3 i5 มันก็ไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นครับ เราก็ใช้พัดลมที่เป็นไอ้ heatsink ที่เป็นพัดลมก็เพียงพอแล้วครับ โอเค มาดูกัน จริงๆผมแกะดูแล้วรอบหนึ่งแหละ เพราะว่าจะเช็คดูก่อนว่ามันมีอะไรกันบ้าง นี่ครับรื้อออกมาเลยครับ กล่องออกมา นี่ ข้างในก็จะมีพวกกันกระแทกให้อยู่นะ พวกนี้ มันจะมีกันกระแทกให้ แต่ว่าผมแกะออกละ เพราะว่ามันจะต้องขนส่งไง ต้องมีกันกระแทกอยู่แล้ว ก็แกะออกมาครับ โดยตัวงานนะครับ มันก็จะประกอบด้วย sink ที่เป็นสีขาว แล้วก็ซ็อกเก็ตให้มา 2 ชุดครับ ซ็อกเก็ตนี่มันก็จะแยกกันอยู่แล้วอ่ะ อย่างที่ผมบอกอ่ะ เป็นของ AMD กับของ Intel ครับ ถ้าใครประกอบไม่เป็นให้เอาคู่มือมาดูครับ คู่มือของมันจะอยู่นี่ครับ นี่ วิธีการประกอบครับ มันจะประกอบได้แทบทุกรุ่นเลยนะครับนี่เห็นไหมตั้งแต่ตระกูล Intel เนี่ย ตั้งแต่ซ็อกเก็ตที่เป็นเนี่ย 775 นะ 775 นี่เก่ามากเลยนะ มันก็ยังรองรับอยู่นะ 775 จนถึง 1366 ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้ว เนี่ยซ็อกเก็ตของมันครับ นี่ มันทำมาเป็น common ไง ส่วนตระกูลของ AMD นะครับ ก็ต้องมีเหมือนกันอยู่แล้ว แต่ว่าอยู่ไหนวะ คู่มือ ส่วนนี้เป็นคู่มือการเชื่อมต่อครับ Intel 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 มันมี Intel Socket ที่มันเป็นไอ้นี่ด้วยนะ Socket 2011 ก็ใช้กันได้ครับ 1366 Intel ส่วนเป็น AMD ครับ AMD ก็ใช้งานได้เหมือนกันนี่ เห็นไหม AMD ก็ใช้งานได้เหมือนกัน นี่ครับ AMD ไม่ค่อยมีอะไรครับ ใช้งานได้เลย ไม่ต้องมีอะไรมากมายครับ ส่วนอุปกรณ์ที่แถมมาก็ตามนี้ครับ ไม่ต้องไปดูเนาะมาดูงานจริงดีกว่าเสียเวลา นี่ครับ มาดูงานจริง ตัวงานจะเป็น heatsink สีขาว ถ้าดูด้านอย่างนี้มันจะไม่ใหญ่มากนะ แต่มันจะมีคำโฆษณาของมันก็คือที่มันบอกว่า quad pipe ครับ heat pipe ถ้าดูที่กล่องมันนะ ดูที่กล่องมันจะมีจุดที่มันชอบเอาไว้โฆษณาอยู่ นี่ครับ ก็คือจุดขายของมันนั่นแหละครับ จุดขายก็จะเป็นพวก RGB นะครับเนี่ย มันรองรับกับพวกเมนบอร์ดครับ เราสามารถปรับแต่งไฟได้จากพวกเมนบอร์ดเนี่ย กิกเมนบอร์ด MSI ก็รองรับครับ Gigabyte ครับ นี่ Polychrome Sync ครับ Aura RGB ต่างๆครับ แล้วก็นี่ครับ Quad Heat Pipe ครับ RGB Cooler มาดูงานจริง ที่มันบอกว่าเป็น Quad Heat Pipe ก็คือนี่ครับ มันมี Heat Pipe ทั้งหมด ถ้าเรานับจริงๆ มันมี8 8 นะ ถ้าดูอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าดูอย่างนี้มันจะมี 8 ท่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 ถ้าดูฝั่งนี้มันมี 8 ครับ จริงๆ มันจะเป็น4อะแหละ ถ้าดูฝั่งนี้จะเป็น 4 คือมันจะเป็นท่อตัว U อะ ท่อตัว U ที่วิ่งถึงกันอะทั้งหมด 4 เส้น เอามารวมกันอยู่ที่จุดตัวนี้ครับ จุดระบายความร้อนตรงนี้ครับ เวลาเราใช้งาน <laughs> คุณต้องแกะไอ้นี่ออกด้วยนะ ผมเห็นหลายคนไม่แกะ นี่ครับมันบอกว่า warning เนี่ย มันไม่ได้เขียนภาษาไทยนะ มันเขียนภาษาอังกฤษ เตือนนะครับ please peel off นี่ครับ ให้ลอก label นี่ออกก่อนใช้งาน ก็คือเราจะต้องแกะไอ้นี่ออกแล้วก็ใช้งานนะครับ นี่ ตัวงานก็จะเป็นสีขาวสวยๆอย่างนี้แหละ ขนาดเทียบกับมือถือว่าใหญ่มากเลยครับ ขนาดใหญ่มากเลยนะ เอาไปใส่พวกเคสอาจจะติดได้นะครับ คุณจะต้องเช็คขนาดกันให้ดีๆก่อนนะ ส่วนพัดลมที่มันแถมให้พัดลม 2 ตัวนะครับ เป็นพัดลม RGB แน่นอน เพราะว่ามันสามารถ control ไฟกันได้ นี่ครับ พัดลม RGB นี่ เป็นสีขาวครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะต่อให้ดู ตัวนี้ พัดลม RGB แถมมาให้ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ให้ 2 ตัวเลย ส่วนการประกอบนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบพัดลมเข้ากับไอ้ตัวนี้ให้ดูก่อนว่ามันจะเป็นประมาณไหน ก็เดี๋ยวเราดูอุปกรณ์มันก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวนี้แถมอันนี้มาให้ เอาไว้ล็อกพัดลมหรือเปล่าวะ ตัวนี้ ล็อกอะไรวะ CPU socket อันนี้ก็ CPU socket เหมือนกัน อ่านคู่มือกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะถ้าใครใช้ไม่เป็นก็ แนะนำให้ อ่านคู่มือครับ เดี๋ยวผมขอดูคู่มือกันแป๊บหนึ่ง โอเคครับ มาดูวิธีการประกอบครับ ตอนแรกก็ดูคู่มืออยู่ตั้งนาน จริงๆตัวกล่องมันก็มีบอกครับ วิธีการประกอบพัดลมนะครับ มันให้ใช้ลวดเกี่ยวเห็นไหม เห็นไหมเอาลวดมาเกี่ยว เอามาเกี่ยวเอา <laughs> ก็คือมันจะแถมลวดมาให้อยู่ครับ ลวดจะอยู่ในถุงนี้ แล้วก็เอาลวดออกมาเกี่ยวครับ ลวดมันแถมให้ทั้งหมด 1 2 3 4 เส้นนะครับ ก็น่าจะเอามาเกี่ยวทุกด้านมัน นี่ครับ มันจะแถมลวดให้อยู่ แล้วก็ค่อยเอามาเกี่ยว นี่ แถมลวดให้ครับ แล้วก็เอาพัดลมมา วางนะครับ ก็พัดลม ตามจริงมันก็จะมียี่ห้อ แต่ว่าดูแล้ว มันจะ เนี่ยมันเป็นแบรนด์สึนามิ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเอาไว้ข้างในนะ มันน่าจะซ่อนสายไฟนะ คาดว่าเนาะหรือว่ามันโชว์อะ นี่ครับ ไม่ใช่ครับ มันจะเป็นการไม่ได้เอายี่ห้อออกมาข้างนอกนะ ยี่ห้อสึนามิเนี่ย เพราะว่ามันอยู่ข้างในคอมพิวเตอร์ก็ไม่มีใครมาดูอยู่แล้ว เนี่ยครับ มันจะเอาไว้แปะอยู่ข้างนอกอย่างนี้ครับ แล้วเดี๋ยวมันจะโชว์ไฟไงครับ เนี่ยพัดลมมันจะอยู่อย่างนี้ แล้วอันนี้พอเราแกะเสร็จเราค่อยลอกออกนะครับ มันจะเป็นสีออก เงินเงินใสๆอย่างเงี้ย สะท้อนแสงอย่างกับกระจกเลยเห็นไหมเดี๋ยวผมแปะไว้ก่อนแล้วกัน ว่ายังไม่แกะ ก็เดี๋ยวเราทำการประกอบให้เรียบร้อยก่อนครับ กับลวด4เส้นนี้ กับเอาพัดลมมาวาง นี่ครับ แล้วก็เอาสายไฟหลบมันหน่อยแล้วกันเพื่อความสวยงาม ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เอาสายไฟหลบไปข้างล่าง แล้วเดี๋ยวเราจะเกี่ยวมัน นี่ครับ ลวดมันจะเหมือนกันมาทั้งหมดแหละ4เส้นเนี่ย นี่ ก็จะเกี่ยวมันอย่างนี้ นี่นะ เผื่อใครไม่เป็นครับ ในคู่มือไม่มีบอกนะ ผมลองดูส่องดูแล้ว หาไม่เจอไม่รู้ตรงไหนนี่ แต่จริงๆมันไม่ยากหรอก ก็แค่อย่างนี้ไง แล้วก็เกี่ยว เรากะกะให้ดูนี่ครับ ดูร่องมัน ร่องตรงนี้กับตรงนี้เห็นไหม มันจะลงล็อกพอดีครับ แล้วเราก็เกี่ยวมันลงไปเลยครับ นี่ ง่ายๆเลยครับ เห็นไหม เรียบร้อย ส่วนฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน เกี่ยวทีละฝั่งแล้วกัน นี่ครับ อยากจะได้สูงจะได้ต่ำขนาดไหนก็ลองดูครับ อันนี้สงสัยผมจะเกี่ยวผิดว่ะ นี่ครับ ผิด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  จะต้องกะให้มันพอดีครับ นี่ มันจะต้องสูงพอดีดิถ้าสูงเกินไปมันไม่สวยครับนี่ เราแกะให้มันพอดีแล้วเราก็เกี่ยวมันเลยครับนี่มันจะอยู่ประมาณนี้พอดีเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเกี่ยวกันก่อน แล้วกัน นี่ ให้มันพอดีครับแล้วก็ เกี่ยวมันลงไป นี่ ได้แล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกัน กะให้มันพอดีแล้วก็เกี่ยวมันลงไป ไม่ยากครับประกอบอย่างนี้ ขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเสียเวลา โอเคนะครับตอนนี้ก็ทำการเกี่ยวมาเรียบร้อยครับมันก็เลยจะดูดีอย่างนี้เลยครับยังไงเดี๋ยวผมจะต่อไฟให้ดูว่ามันเป็นยังไงกันบ้างครับว่าไฟมันจะออกเป็นแนวไหนจริงๆใครอยากจะเอามา modify กับแอมจิ๋วก็ทำได้เหมือนกันนะเนี่ยผมจริงๆผมเตรียมบอร์ดไว้ละแต่ว่ามันอาจจะต้องแปลงเล็กน้อยครับ แอมจิ๋วของเรามันจะเป็นอย่างนี้ไงเผื่อช่วงนี้คนมันกำลังฮิตแอมจิ๋วกันใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นแอม HT21 นะ ผมก็แกะ heatsink ของเก่ามันออกมาครับเพราะว่ามันบางทีมันไม่ค่อยเท่อะไหนว่า heatsink ตัวเก่า heatsink ตัวเก่าผมวางไว้ไหนวะ อันนี้ heatsink ตัวเก่ามันครับมันอาจจะดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าของเดิมมันเล็กนิดเดียวเอง นี่ครับ ของเดิมมันเล็กนิดเดียวเองใช่ไหม เนี่ยแล้วมันดูไม่เท่อะเราอุตส่าห์โมคาปาไว้ขนาดนี้แล้ว เราอยากจะให้มันเท่ครับเราก็ อาจจะใช้อย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยครับ อาจจะต้องโมขาแปลงเล็กน้อยนะหรือคุณอาจจะติดต่อทางแบรนด์ให้เขาทำให้หน่อยได้ไหมจะทำได้ไหมก็คือให้เขาโมให้หน่อยอะครับเนี่ย แล้ว แอมจิ๋วเราก็จะอาจจะบ้าพลังขนาดนี้เลย <laughs> โอเคนะอันนี้ก็แค่เป็นแนวทางในการวางครับแต่มันอาจจะติดคาปาเล็กน้อยครับอันนี้อาจจะติดคาปาอาจจะต้องมีการ โมปรับแต่งทิศทางอะไรมันเล็กน้อยครับ เนาะเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมต่อไฟให้ดูรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็เอามาต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีผมยังไม่ได้ลงเคสไงยังไม่มีเมนบอร์ดครับ ก็ เอามาลองต่อไฟให้ดูก่อนครับไฟมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับนี่ครับจริงๆมันปรับแต่งไฟได้นะแต่ว่ามันจะต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการ control ครับ ซอฟต์แวร์ก็คือเราจะต้องเอาสายลงไปที่เมนบอร์ดอะ มันก็ปรับที่นี่ก็ได้อยู่เนี่ยตัวนี้ตัวเคสจะเป็นเคสสึนามิสีขาวเช่นเดียวกันนะนี่ครับ ก็ตัวพัดลมก็จะเป็นประมาณนี้นี่ก็จะมีไฟวิ่งวิบวับวิบวับอย่างนี้เลยครับยิ่งเป็นสาย RGB ยิ่งบันเทิงแน่นอนนะครับ นี่เป็นไง เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ RGB ทั้งนั้นครับ ฝั่งนี้ผมยังไม่ได้ต่อพัดลมนะ มันก็เลยไม่ค่อยหมุน นี่ครับ โดยรวมแล้วผมว่ามันสวยนะ ยิ่งถ้ามันอยู่กับเคสสีขาวๆฮะยิ่งสวยมากเลยครับ ตัวนี้ผมเอาไฟจากไอตัว CPU ไอเคสตัวนี้มาใช้งานก่อน ไอตัวล่างมันจะแพงหน่อยนะ ถ้าตัวล่างมันจะเป็นไฟเป็นแบบ ไอ เป็นระบบน้ำอ่ะ เดี๋ยวถอดนี่ออกแล้วกัน ข้างล่างมันจะแพงหน่อย <laughs> แต่ว่าวันนี้เรามารีวิวตัวนี้ครับ ถ้าจะดูข้างล่างไปดูตัวเต็มๆครับ นี่ครับ ก็โดยรวมผมว่ามันโอเคเลยสวย เดี๋ยวเราจะไปโมใส่กับแอมจิ๋วเราด้วยดีกว่า ส่วนไอ้ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วครับ มันเป็นระบบน้ำครับ ระบบน้ำเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะสวยครับ ส่วนเคสก็เคสของ Tsunami เลย เดี๋ยวผมปิดไฟให้ดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ตอนนี้ได้ทำการปิดไฟแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ชุดล่างก็สวยอยู่แล้วครับ เพราะว่าท่อมันมีไฟครับ แต่ว่าเรามารีวิวตัวข้างบนครับ นี่ครับ พอข้างบนมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ผมว่ามันแจ่มมากเลย แจ่มจรัสเลยครับ นี่ สวยเลยครับ เนาะ อันนี้คือตัวบนเนาะ ตัวข้างล่างเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ว่าจะเป็นยังไง ข้างบนก็จะมีไฟ RGB เช่นเดียวกัน มันเหมือนเป็น tower เลยอะ เป็นเหมือนเป็นตึกสูงที่มีไฟวิบวับวิบวับเลยครับ นี่ พวกไฟนะมันปรับแต่งได้หมดเลยครับ เราไปกดโหมดของมันอะ แต่ว่าอันนี้กดโหมดแล้วมันไม่ทำงาน เนี่ยมันได้อยู่นะ มันก็เปลี่ยนอยู่นะ นี่ครับเห็นไหม เปลี่ยนสีเปลี่ยนไฟอะไรได้ละ กดโหมดมันก็เปลี่ยนนะครับ เนี่ยโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเนาะ กับพัดลม CPU กับเคส Tsunami สีขาวด้วย เด็ดดวงมากครับผม ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ตอนนี้ไอ้ Tsunami เขากำลังจัดโปรอยู่ ไปลองดูครับ พัดลมนี่ก็ไม่แพง พัดลมประมาณ 700 แต่ถ้าตัวนี้จะแพงหน่อย ตัวใช้น้ำก็ราคาจะแพงหน่อย เพราะว่ามันระบายความร้อนได้ดีกว่าครับ ส่วนเคสก็1,000 กว่าบาทครับ เคสไม่แพงนะ เคสสีขาวเนี่ย เคสตู้ปลา สวยเลย โอเคครับ คลิปนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ